สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพญาเต่าเรือนรุ่นเจ้าสัวค่ะ องค์นี้ยังไม่ได้ตัดซีลเลยนะคะ จะเห็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวอิ่มจะตัด ตอนนี้เลยนะคะ เหรียญจะเป็นเนื้อสวยมันวาวแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกล่องเดิมๆเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาและรายละเอียดอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดข้อมูลก็ดูที่ใต้คลิปได้ด้วยนะคะ เกี่ยวกับพระ ชุดรุ่นนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนค่ะ สวัสดีค่ะ